สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาไกลถึงบนพื้นที่สูงบนดอยแม่สลองจังหวัดเชียงรายเลยนะคะ จะพามาดูการดำเนินงานแล้วก็ความสำคัญและบรรยากาศต่างๆ ที่อยากจะถ่ายทอดสู่ท่านผู้ชมที่เกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ ที่นี่ก็คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านหัวแม่คำ หมู่ที่สี่ ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่นี่มีเด็กนักเรียนอยู่ร้อยกว่าคนนะคะ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์หรือว่ากลุ่มชาวไทยภูเขาหลายๆเผ่ารวมกันค่ะ เพราะว่าบนพื้นที่สูงแห่งนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มชาวไทยภูเขาอาศัยอยู่ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนด้วยนะคะ การที่มีโรงเรียนตชดมาตั้งอยู่แบบนี้เนี่ยถือเป็นการเติมเต็มทั้งเรื่องของการปลูกฝังทักษะชีวิต การดูแลคุณภาพ ทั้งเรื่องของการศึกษาสุขภาพอนามัยอะไรต่างๆ ให้กับเด็กบนพื้นที่สูงแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเต็มตามศักยภาพของตชดนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปไล่เรียงดู แล้วก็ไปพูดคุยกับท่านครูใหญ่ ครูตชด แล้วก็ไปติดตามบรรยากาศ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎร แล้วก็มาเยี่ยม โรงเรียนตชดแห่งนี้นะคะ เราจะไปดูกันทีละจุดทีละจุดรวมไปถึงไปฟังการถ่ายทอด หัวใจสำคัญของการเป็นครูตชด แล้วก็ความสำคัญของโรงเรียนนี้ค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์จิตวิจารณ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่ สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะครูใหญ
ครับสวัสดีครับ
่ ค่ะ ครูใหญ่มาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหรอคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ ก่อนหน้านี้เคยเป็นครูที่สอนโรงเรียนตชดมาก่อน หรือว่าไปคลุกคลีอยู่กับการทำงานของเอ่อโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมาก่อนไหมคะ
เมื่อก่อนนี้ผมทำงานภาคสนามนะฮะ พอดีมีการสมัครเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมก็เริ่มสมัครเข้าไปเป็นครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาครับผม
ทำไมคะ ทำไมเป็น เป็นตชดอยู่ดีๆ พอมีการสมัครถึงอยากไปเป็นครูตชดได้คะ
ครับ ครั้งแรกนะฮะ ผมคิดว่าการไปทำหน้าที่ครูเนี่ย ก็คงจะทำให้เด็กที่ไม่รู้หนังสือเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นนะฮะ สอง นะ ผมตั้งปณิธานไว้ว่าเราจบแค่มศสาม เราก็อาจจะมีเวลาช่วงหนึ่งไปศึกษาต่อเพื่อให้จบระดับปริญญาตรีนะ เมื่อเราได้วุฒิที่สูงขึ้น เราก็สามารถนำมาใช้กับเด็กนักเรียนได้ครับผม
ค่ะ ตอนแรกเลยที่ ที่ครูสมัครเข้ามาเป็นตชดตอนนั้นคือ เอ่อ ทำอะไรอยู่ที่ไหน หรือว่าคือพอเรียนจบมศสามเหรอคะ ในยุคนั้น
ใช่ครับ
แล้วก็เป็น
ใช่ครับ
เป็นตชดมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
กี่ปีแล้วคะอายุราชการครู
ตอนนี้ผม สามสิบสอง ปีครับผม
อายุราชการ สามสิบสอง ปีแล้ว
ครับผม
การเป็นตชดมัน มัน มันภูมิใจยังไง มันมีความสำคัญยังไงในชีวิตครูหรือคนในครอบครัวบ้าง
ครับ คือครั้งแรกก็มีคนชวนนะ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ มีคนชวนไปอยู่ตำรวจภูธร ผมคิดว่าชีวิตผมเติบโตมาจากตำรวจตระเวนชายแดน ก็จะขออยู่ตรงจุดนี้ โดยเฉพาะโรงเรียนเนี่ยได้ให้อะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางเราเนี่ยมีความภาคภูมิใจ โดยเฉพาะงานของพระองค์ท่านนะฮะ งาน โครงการพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ท่านท่านให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้น มีคุณค่านะ วัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะ พระองค์ท่านไม่ให้ ไม่ได้ให้เราให้แนวคิดแนวปรัชญาเพื่อให้เด็กที่อยู่ห่างไกลความเจริญนี้มีแนวคิดว่าเราจะทำอะไรเพื่อใครนะ ตรงจุดนี้ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเรามาอยู่ตรงจุดนี้ครับผม
ค่ะ ก็เลยทำให้ เอ่อ จงรักภักดีต่อองค์กร จงรักภักดีต่อสถาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระเทพรัตน์ ซึ่งถือว่าเป็นเหมือนเป็น
ครับผม
เป็นศูนย์รวมดวงใจของ ของครูตชดทั่วทั้งประเทศเลยใช่ไหมคะครู
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครูเป็นคนพื้นเพที่ไหนคะ
บ้านผมอยู่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายครับผม
เป็นคนพื้นที่แท้ๆเลย
ครับผม
ค่ะ ดังนั้นจึงมีส่วนในการมาพัฒนาโรงเรียนที่อยู่บนดอยสูงแบบนี้ และอยู่ในจังหวัดเชียงรายบ้านเกิดของตัวเองด้วย มันสุดยอดเลยนะคะครู
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ การที่จะเป็นครูตชดได้เนี่ย คนที่พอสมัครเข้ามาปุ๊บ เราจะต้องไปเตรียมตัว ต้องไปร่ำเรียนครู รู้จักกลยุทธ์วิธีการเรียนการสอน หรือต้องไปทำอะไรนอกเหนือจากการเป็นตำรวจมาก่อนคะ
อ๋อ ครั้งแรกก็ ไม่ไม่ได้มีความรู้ตรงจุดนั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่เมื่อเราก้าวไปแล้วเนี่ยเราจะขวนขวายยังไงบ้างเพื่อให้ได้ความรู้ตรงจุดนั้นมาถ่ายทอดให้เด็กกับเด็กอีกทีหนึ่งณปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับในศักยภาพของครูตำรวจตระเวนชายแดนนะส่วนใหญ่ก็จะจบไม่ตรงไม่ตรงกับอ่า
ไม่ได้จบครูอะค่ะใช่
ครูใช่ครับใช่ครับ ตรงจุดนี้นะก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ทางโรงเรียนทางผู้บัญชานะก็เห็นความสำคัญก็ส่งในส่วนของครูเนี่ยไปอบรมนะฮะต่างสถานที่ต่างๆเพื่อให้มีความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอน
ค่ะ
เพื่อจะนำมาใช้ให้กับเด็กนักเรียนเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าการเรียนการสอนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย ก็คือต้องมีศักดิ์มีสิทธิ์มีหลักสูตรมีอะไรต่างๆกิจกรรมการเรียนการสอนเทียบเท่ากับโรงเรียนในกระทรวงศึกษาธิการหมดถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราเป็นทั้งหมอนะฮะเมื่อยามเด็กนักเรียนเจ็บไข้ได้ป่วยเบื้องต้นนะฮะเราเป็นครูที่ถ่ายทอดถ่ายทอดความรู้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขานะฮะตรงจุดนี้ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของเราแล้วนะฮะครับผมที่ได้ทำงานกับชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานแนวทางในการทำงานสำหรับครูตชดยังไงบ้างคะครู
ครับสิ่งแรกโรงเรียนตำรวจที่ตระเวนชายแดนเนี่ยที่จะต้องรับผิดชอบคือในส่วนของโครงการพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ท่านมอบให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเราก็ต้องทำตามหน้าที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจเพื่อให้เด็กเหล่านั้นนะได้มีความรู้ทักษะประสบการณ์ชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรนะฮะหรืองานอาชีพต่างๆนะฮะที่ที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวันของเด็กนักเรียนเองนะครับผมเพราะตรงจุดนี้ฮะผมก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของตำรวจตระเวนชายแดนแล้วครับที่พระองค์ท่านให้หลักในการดำเนินงานกับโรงเรียนตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนครับผม
ค่ะ พอครูมาเป็นผู้บริหารนะคะ มาเป็นครูใหญ่โรงเรียนนี้เนี่ย ก็มีครูตชดซึ่งอยู่ที่นี่กันนานแล้วบ้าง หรือว่าสลับสับเปลี่ยนกันไปมาอยู่คราวละไม่กี่ปีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครูมีวิธีการหรือมีการมอบนโยบายอย่างไรให้เกิดความ เอ่อ ร่วมแรงร่วมใจกันในหมู่ครูตชดทั้งหมดเพื่อที่จะสืบสานพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะ
ครับผมสิ่งแรกที่ผมดูแลน้องๆก็คือเราดูเขาด้วยกายและใจของเราเองนะเราจะไม่มีการที่จะเข้มงวดกวดขันอะไรมากมายแต่บางเรื่องมันก็ต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่ผู้บริหารนี่ก็ต้องดำเนินงานฮะแต่สิ่งหนึ่งผมเนี่ยทำหน้าที่ผู้บริหารมาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนนะสิ่งหนึ่งเราก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะฮะเราให้เขาด้วยกายด้วยใจจริงๆครับผม
ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สมเด็จพระเทพรัตนเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้
ครับ
น่าจะเป็นครั้งที่ห้า
ใช่ครับผม
เพราะว่าเคยเสด็จมาก่อนนี้แล้ว สี่ ครั้งใช่ไหมคะครูครั้งนี้เตรียมการอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับ
มีอะไรที่จะต้อง เอ่อ เอ่อ จะต้องทอดพระเนตร หรือว่าทรงติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานอะไรต่างๆ ที่ ที่ท่านทรงสั่งการอะไรไว้แล้วบ้างคะครู
อ่า ทางโรงเรียนก็เน้นในส่วนของโครงการพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ท่านมอบให้นะ
ค่ะ
ก็คงจะไม่หนีไปจากตรงจุดนี้
อืม
อย่างเช่นโครงการเกษตรท่านก็จะทอดพระเนตรเกี่ยวกับเรื่องด้านการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์นะ อ่า ประมงอะไรต่างๆที่เรามีอยู่นะฮะ
ค่ะแล้วเสด็จทุกครั้งก็ทอดพระเนตรทุกครั้งว่าเป็นยังไงบ้าง
ในในพื้นที่ ครับใช่ครับผมว่ามีความก้าวหน้าเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหน หน่วยงานร่วมสนองได้ขึ้นมาช่วยเหลือเราอย่างไร พระองค์ท่านก็จะตาม ตามตรงจุดนี้ครับ
ค่ะ
เพื่อดู
ค่ะ
ครับ
เด็กๆส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ฐานะยากจนใช่ไหมคะครู
ใช่ครับผม
ดังนั้นในโครงการพระราชดำริก็ช่วยเติมเต็มทั้งเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินใช่ไหมคะครู
นี่จริง ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้ครับ
ค่ะ
เป็น เป็นสิ่งที่เด็กเขาภาคภูมิใจนะ ก็เห็นเขาบางทีตอนเย็นมาเลิกเรียนปั๊บ เราก็ไปช่วยกันทำแปลงเกษตร ครูก็ลงไปร่วมกิจกรรมกับเด็กนักเรียนด้วย มันก็เป็นความสุขแบบหนึ่งที่เราอยู่บนนี้นะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ โครงการ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปศุสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อเด็กๆทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะมีสามารถเอาออกจำหน่ายอะไรต่างๆได้ไหมคะอ๋อผลผลิตเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะครู
ได้ครับ อ่า ครับ อ่า อย่างเช่นนะครับ อ่า โครงการไก่พันธุ์ไข่ที่ผ่านมา เราก็สามารถเอาจำหน่ายให้กับชุมชนด้วยนะครับ
อ๋อ
ปลาเราก็สามารถจำหน่ายให้ชุมชนด้วย หมูนะครับ สุกรเนี่ยเราก็สามารถจำหน่ายให้ชุมชนด้วยครับ ตอนนี้เราก็มี
ค่ะ
อ่า ไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ไก่พันธุ์ไข่ แล้วก็ปลา แล้วก็สุกรครับ ที่เราเลี้ยงอยู่ ณปัจจุบันครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ทั้งดูแลเด็กๆในโรงเรียนได้ด้วย
ครับ
แล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้ก็เข้าในโครงการ
ครับ ครับ
ก็เอามาพัฒนาโรงเรียนต่อไป
บ้านหัวแม่คำแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของประเทศไทยที่อยู่ติดชายแดนพม่านะครับ เพราะแหลมตรงจุดนี้นะฮะจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวามือของเรานะฮะเป็นพม่าทั้งสองที่นะฮะในส่วนหนึ่งก็อยากจะให้ทุกท่านที่ชมรายการตรงจุดนี้ได้ตระหนักว่าตำรวจตระเวนชายแดนนั้นทำงานด้วยความยากเหนื่อยยากและลำบาก ก็คงไม่ต้องการอะไร สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือขวัญและกำลังใจนะจากประชาชนทุกท่าน เพื่อจะได้ให้ตำรวจตระเวนชายแดนมีขวัญและกำลังใจที่ดีและทำงานเพื่อสนองพระยุคลบาทต่อไปครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะคะครู แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ แล้วก็เป็นสื่อกลางให้ส่วนหนึ่งในการที่จะเผยแพร่บทบาทภารกิจของครู รวมทั้งครูตชดท่านอื่นๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะครู
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของโรงเรียนแห่งนี้รวมไปถึงนโยบายและหัวใจในการทำงานของครูตชดผ่านการบอกเล่าของครูใหญ่ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่นะคะพักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าไปพบกับครูตชดอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่สอนหนังสืออยู่ที่นี่มาถึง สิบ กว่าปีแล้วสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ในช่วงแรกเราได้ฟังถึงเรื่องราวของโรงเรียน แล้วก็หัวใจในการทำงานของครูใหญ่โรงเรียนตชดแห่งนี้แล้ว ช่วงนี้จะพาไปพูดคุยกับคุณครูตชดอีกท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งก็เป็นคนพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้มีโอกาสมาสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ถึงสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับดาบตำรวจชัยนรงค์วงชัย ซึ่งก็เป็นครูที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะดาบคะ
สวัสดีครับ
เป็นครูมากี่ปีแล้วคะ
ผมเป็นครู ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ
เป็นครูมา ยี่สิบสี่ปี
ครับผม
ตอนแรกเลยที่สมัครเป็นเป็นตชดเป็นตำรวจ
ครับผม
ตอนนั้นตั้งเป้าไว้ไหมก่อนไว้ก่อนไหมคะว่าจะเป็นครู
ตั้งเป้าไว้เพราะว่าเมื่อยุคยุคสมัยก่อนถนนหนทางจะมาไม่ถึงเลยนะฮะ เราจะต้องนั่งฮอมาหรือ
ครูเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนพื้นเพจังหวัดเชียงรายนี่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็คือตอนที่เป็นเป็นตชดครั้งแรกก็ตั้งเป้าเลยว่าอยากเป็นครูตชด
ครับผม
ทำไมอะคะครู
เพราะว่า เด็กในถิ่นทุรกันดารนี่ไม่มีหน่วยงานอื่นเลยนะครับที่จะที่จะเข้ามา ให้ความรู้และช่วยเหลือเขาในจุดนี้นะครับ
อืม ตอนเล็กๆครูได้สัมผัสกับเด็กแบบ ในบนดอยสูงบนถิ่นทุรกันดาร
ไม่ไม่ได้สัมผัสแต่ภูมิลำเนาผมอยู่อำเภอเชียงของก็ติดติดกับประเทศลาวโดยมีแม่น้ำโขงอะไรกั้น
อะไรอย่างนี้ไหมคะ
แล้วก็จะได้สัมผัสกับ ตำรวจตระเวนชายแดนตลอด
อืม
นะฮะ ก็เลยมีความใฝ่ฝัน นะครับ
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่ครูตอนเด็กๆ
ครับ ครับผม
ค่ะ ตอนที่ตอนที่เป็นครูครั้งแรกอะค่ะเขาต้องพาเขาต้องฝึกอบรมอะไรบ้างคะ เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่เรียนสายศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์อะไรมาอย่างเงี้ย
ต้องไปอบรมที่ส่วนมากสถาบันราชภัฏนะฮะจะให้การสนับสนุนแล้วก็
อืม
จะ เข้าเข้ารับการอบรมทุกปี
อืม
ทุกปี เมื่อก่อนจะมีของราชภัฏของ ลำปางอุตรดิตถ์ แล้วก็ของเชียงรายนะฮะ
อืมค่ะ ก็ไปพัฒนาในเรื่องการสอน
ไอ ครับ ครับผม
ได้วุฒิครูไหมคะ
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้วุฒิครูแต่เขารู้ว่าเป็นครูของตชด
ครับผม ครับผม
อ๋อ ก็ไปพัฒนาอย่างเงี้ยทุกปีทุกปี ตอนที่ครูมาอยู่เมื่อสิบสามปีที่แล้วเด็กเยอะไหมคะ
ตอนนั้นเยอะฮะตอนนั้นสามร้อยกว่าคน
อืม
ก็ เมื่อความเจริญมาถึงทาง ทางผู้ปกครองอะไรเขาพอมีอันจะกินเขาก็พัฒนาแล้วก็ไปซื้อที่ซื้ออะไรอยู่ในเมืองก็เยอะ
อ๋อ
ที่ได้สัญชาติส่วนมากเขาได้สัญชาติอะไรเขาก็จะไปอยู่ในเมือง
อ๋อ
ตอนหลังๆก็จะเหลือคนที่ ที่อยู่อยู่เดิมๆสมัยเดิมๆเขาเขาจะไม่ทิ้งถิ่นไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ณ วันนี้เด็กมีกี่คนคะ
มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสามคนครับ
หนึ่งร้อยหกสิบสาม คนชาวเขาทั้งสิ้นเลย
ครับผม ครับชาวเขาทั้งสิ้น
ส่วนใหญ่เป็นเผ่าอะไรบนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นเผ่าลีโซลีซู
เป็นลีซู
ลีซูแล้วก็อาขาลาหูแล้วก็จะมีเผ่ามงเป็นเด็กหอ
อืม
มานอนอยู่นี่ประมาณสิบแปดคน
ค่ะ ร้อยกว่าคนนี่ ตอนนี้อาคารสถานที่อุปกรณ์การเรียนการสอน คือจากคนที่ไม่เคยมาแล้วเพิ่งมาครั้งแรก ก็ดูว่าได้รับการดูแลและพัฒนามาเป็นอย่างดีนะคะครู
ครับผม
กว่าจะมาถึงวันนี้มันลำบากไหมคะครู
ครับลำบากครับ ก็มี จะมีหน่วยงานที่ ให้การสนับสนุน อย่างเช่นอาคารอาคารบิ๊กซีก็เป็นของของของบิ๊กซีฮะ
ของบิ๊กซีก็มาช่วย
ครับผมอาคารตรงโน้นก็เป็นอินทรีอาสาเป็นของ
ค่ะ
ปูนซีเมนต์
ค่ะ
อินทรีนะฮะ
ค่ะ
แต่ที่ที่สร้างคือจะเอานักเรียนของวิทยาลัยเทคนิคครับ
ค่ะ
มาสร้าง
ค่ะ
มาฝึกงานฝึกงานจริงอะไรเนี่ย
ค่ะ
ครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคเอกชน
ครับหลายๆฝ่ายฮะ
จากหลายๆฝ่าย
ครับผม
ที่สำคัญคือพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดูเหมือนว่าทรงเป็น เป็นหลักชัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวของบรรดาครูตชดทั่วทั้งประเทศเลยนะคะครู
ครับผม
อยากให้กล่าวถึงหน่อยว่ามัน มันสำคัญ มัน ครูมีความซาบซึ้งใจยังไง หรือว่า เอ่อ พระมหากรุณาธิคุณหรือพระเมตตาของพระองค์ท่านที่มีต่อครูตชดเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็หาหาที่สุดไม่ได้คือพระองค์ท่านเปรียบเสมือนเหมือนชีวิตของของของตชดเลยณปัจจุบันนะ คือถ้าไม่มีพระองค์ท่านนี้หน่วยงานตำรวจตระเวนชายแดนก็คงคงจะอยู่ยากนะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ชาวเขาที่ในถิ่นอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะ ก็ได้รับมา บารมีของพระองค์ท่านนะ อย่างเช่นเรื่องสัญชาติอะไรพวกนี้นะสัญชาติไทยคือมาอยู่นานนะ
อืม
ถ้ามีมีพระองค์ท่านเข้ามาเนี่ย เรื่องสัญชาติอะไรต่างๆก็ก็จะหน่วยงานต่างๆก็
ได้รับการดูแล
ดูแลให้นะครับ แล้วก็การศึกษาเนี่ยสำคัญนะครับ ก็มีทุนของของพระองค์ท่าน ทุนนักเรียนในพระพระราชานุเคราะห์นะ ก็ให้ศึกษาถึง สูงสุดระดับปริญญาตรีอะไรเนี่ย
อืม
โรงเรียนนี้ก็มีหลายคนอยู่
ค่ะ
ฮะ
มีโครงการที่เป็นพระราชดำริของพระองค์ท่านอันหนึ่งก็คือครุทายาท
ครับผม
อันนี้ก็คือทำให้เด็กในท้องถิ่น เด็กในพื้นที่ ไปเรียนจบครูมา แล้วก็ไม่ไปไหนกลับมาสอนหนังสือให้รุ่นน้อง
ครับ
ให้คนที่อยู่ในท้องถิ่นของตัวเองต่อไปแบบนี้ใช่ไหมคะครู
ครับผม
แบบนี้มีหลายรุ่นหรือยังคะ
มี มีมีหลายรุ่นนะฮะ
ค่ะ
ของที่โรงเรียนนี่ก็จะมีที่กลับมาพัฒนาถิ่นก็มีมีอยู่สองสองนายอยู่
ค่ะ
นะสิบตำรวจโทอเบผาแซ่หยีนี่ จะเป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระเทพเลย
ค่ะ
พอเขาจบปุ๊บก็กลับมาพัฒนาถิ่นนะฮะ
กลับมาสอนที่นี่
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ มีสองนายเป็น เอ่อ กลุ่มชาติพันธุ์ เป็นชาวไทยภูเขาบนนี้นะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ ครับผม
ได้ทุนการศึกษาไปเรียนครูจบมาก็มาสอนหนังสือที่นี่
ครับ ของโรงเรียนของของ ตชดเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่เนี่ย มี ครูตชดอยู่ทั้งหมดรวมอยู่แปด แปดนายแต่เป็นครูทายาทอยู่ห้า
แปดนาย
ห้านาย
โอ้โห
คือมาจากโรงเรียนของตชดบ้านนาโตกับโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สามหินแตก
โอ้ค่ะ
มาอยู่ที่นี่แหละ
ค่ะ
คือกลับมาพัฒนาถิ่นนะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือมันน่าจะ อืม ทำให้เกิดความรักความสามัคคีแล้วก็เข้าใจกันมาก มาก มาก มากกว่าที่จะมีครูแต่ที่อื่นมาไหมครู
ครับผม
ครูขาเสด็จมาที่นี่เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้ว
ครั้งที่ห้าครับ
คุณครูชัยนรงค์ได้เฝ้าทุกครั้งไหมคะ
ผมสาม สามครั้งครับ
สามครั้งหลังนี่คือได้เฝ้า
เมื่อ ครับปีสองพันร้อยสี่สิบเก้า ห้าสี่แล้วก็ครั้งนี้ครับ
ค่ะ ความภูมิใจหรือว่าความ ความยิ่งใหญ่ของการเป็นครูตชด.ที่ครูอยากจะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมฟัง มันยิ่งใหญ่ยังไงในหัวใจของตัวเองที่ทำอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
ครูตชดเนี่ยคนที่จะมาอยู่ในจุดนี้จะต้องทุ่มเท ทั้งกายและใจ นะครับต้องทุ่มเทจะไม่หวังผลตอบแทนอย่างอื่น ผลที่เราได้คือลูกศิษย์ลูกหาเราสามารถเรียนได้สูงแล้วก็มีงานทำ เป็นคนดีของสังคมนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
แล้ว แล้วเด็กนักเรียนที่เราสอนน่ะก็คือเด็กชาวเขาถูกไหมคะ
ครับผม
เขาก็ห่างไกล เขาก็ขาดโอกาสในการที่จะไปเรียนโรงเรียนใหญ่ๆในเมืองอะไรต่างๆเนี่ย มันเหมือน มันเหมือนครูตชดนี่แหละที่มาเติมเต็มให้กับพวกเขานะคะครู
ครับผมคือบางครั้งเรา เขาเขาไม่มี มีทุนที่จะไปเรียนอะไรนะ เราก็จะประสานอย่างโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่จันบ้างโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์บางกรวยบ้าง เราจะประสานทางอาจารย์เขาฝากเด็กที่ว่า มีความตั้งใจอยากเรียนแล้วพ่อแม่เขาให้การสนับสนุนเนี่ย ก็ฝากเข้าไปก็เยอะอยู่
ค่ะ ก็เยอะอยู่
ฮะส่วนมากก็ จะถึงชั้นมสามเงี้ยมหกเงี้ย
อืม ค่ะ ก็ค่อยๆไป
ครับผม
ครูจะยังคงทำหน้าที่อยู่อย่างนี้อีกนานไหมคะ
ก็คิดว่าก็คงคงอยู่อยู่ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ
อืมไม่คิดจะย้ายไปไหน
ครับผม
ไม่คิดจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนหน้าที่อะไร
ไม่ไม่ไปแล้วฮะอยู่อยู่อย่างนี้นะฮะ
มีความสุขกับตรงนี้
ครับผมครับ
ค่ะ อยากจะบอกไปยังประชาชนที่ดูรายการยังไงคะครู ต้องการความ เอ่อ ช่วยเหลือสนับสนุน หรือว่าต้องการกำลังใจอะไรเพิ่มเติมสำหรับการเป็นครูตชดบ้างไหมคะ
ก็ก็ฝากบอกถึง ผู้ที่มีอันจะกินแล้วนะครับ ถ้าถ้าพอเหลือพออะไรก็แบ่งปันให้ทางน้องๆในถิ่นทุรกันดารนะครับโดยผ่าน ตำรวจตระเวนชายแดนมาก็ได้นะฮะเรายินดียินดีเสมอนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้ที่ผ่านมาก็มีเอกชนเข้ามาช่วยเยอะ จริงๆก็ควรจะหันมาให้ความสำคัญกับตรงนี้ แล้วก็มาช่วยกันผ่านทางกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หรือว่าอาจจะตรงไปที่โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเลยก็ได้ที่เป็นโรงเรียนของตชด.ใช่ไหมคะครู
ครับผมครับได้
ขอบพระคุณมากๆนะคะ ครูที่มาเล่าเรื่องราวที่หลายคนไม่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะครูขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับครับครับ
นอกเหนือจากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานสอนหนังสือดูแลคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนของบรรดาครูตชด.ซึ่งทำงานนี้ด้วยจิตวิญญาณแล้ว แล้วก็มีหลักชัยในหัวใจของทุกๆคนเป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วนะคะ การที่จะพัฒนาโรงเรียนในท้องถิ่นห่างไกลแบบนี้ลำพังเพียงตัวโรงเรียนเองลำพังสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าภาครัฐคงจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงเพียงพอค่ะจำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งภาคเอกชน องค์กรภายนอก บุคคลทั่วไปและภาคประชาสังคมต่างๆอีกมากมาย อย่างเช่นเรื่องของการปกป้องภัยจากดินถล่ม ซึ่งก็โรงเรียนบนพื้นที่สูงอย่างตชด.เจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่แห่งนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งมีความเสี่ยงในเรื่องนี้ทุกๆปีเช่นเดียวกัน ช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้กันค่ะ ดิฉันสังเกตว่าพอมาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่นะคะ ก็จะมีบริเวณที่เป็นเป็นเชิงเขาเป็นที่ลาดชัน แล้วก็ปรากฏว่าต้องมีโครงการที่เข้ามาดูแลป้องกันดินถล่มหรือดินสไลด์แบบนี้นะคะ อยู่ทั่วไปหลายจุดเลยค่ะ ก็เลยต้องมาถามขอความรู้นะคะ ว่าสภาพดินที่นี่เป็นอย่างไร แล้วก็ต้องดูแลกันขนาดไหนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งโรงเรียนแล้วก็เด็กๆที่นี่นะคะ ดิฉันอยู่กับสิบตำรวจเอกวีรชัยคำแก้วนะคะ ครูตชด.ของโรงเรียนแห่งนี้นะคะ แล้วก็คุณชวนีพันพฤกษ์ผู้จัดการฝ่ายหน่วยงานบริหารกิจการเพื่อสังคมของบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ถามครูวีรชัยก่อน เห็น เป็นจุดๆแบบนี้ที่ต้องทำโครงการป้องกันดินถล่มแบบนี้เนี่ย สภาพดินมันเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ครับก็ในช่วงฤดูฝนนะครับ ดิน ฝนจะตกหนักนะครับ ดินที่นี่จะเป็นดินปนทรายครับ
ค่ะ ดินปนทราย
ง่ายแก่การถูกชะล้างครับ แล้วก็
ค่ะ
บริเวณโรงเรียนนะตั้งอยู่บนที่ลาดชันนะครับ สุ่มเสี่ยงต่อการถูกดินถล่มนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่ลาดชันจริงๆ เราจะใช้ กระสอบแบบมีปีกแบบนี้นะครับ ในพื้นที่ที่ลาดชันแต่ว่าไม่มากเกินไปจะใช้แบบ
ค่ะ
ปลูกหญ้าแฝกนะครับ ในการยึดหน้าดินไว้ครับ
ค่ะ
ก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนของปตทนะครับ ในการ
ค่ะ
ให้งบประมาณมาสนับสนุน แล้วก็เอาชาวบ้านชุมชน แล้วก็คณะครูและนักเรียนร่วมกันเรียนรู้ในการทำแนวป้องกันแบบนี้ครับ
ค่ะ ทาง ทาง พีที
ค่ะ
จี ซี หรือว่าทางมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนที่เข้ามาดูแล ทราบข่าวยังไงคะว่ามีปัญหาแบบนี้ที่โรงเรียนห่างไกลขนาดนี้อะ
ค่ะต้องต้องเรียนค่ะ พี ที Global Chemical จำกัดมหาชนหรือ พี ที จี ซี นะคะร่วมกับมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนเราทูลเกล้าถวายเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วกระสอบแบบมีปีกนะคะที่ป้องกันดินถล่ม ตามปกติเราก็ถวายหลายที่นะคะทั้งเชียงใหม่เชียงรายนะคะแต่นี้มองว่าอันนี้เป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดโรงเรียนแล้วเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของสมเด็จพระเทพด้วยนะคะเราก็เลยเป็นเอากระสอบแบบมีปีกมาช่วยนะคะแล้วต้องบอกว่ากระสอบแบบมีปีกเป็นนวัตกรรมที่เป็นพลาสติกของอินโนพลัสนะคะเป็นการถักทอสานกันนะคะเพื่อป้องกันมันมีปีกคุณสมบัติของมันป้องกันดินถล่มได้ก็คือปีกกับปีกมันทับกันนะคะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ คือพอมาซ้อนกันหลาย
ซ้อนกันค่ะ
ๆ หลาย ๆ ใบ แล้วก็เป็นแถวไว้เนี่ย ปีกของแต่ละใบก็จะยื่น
ปีกกับปีกค่ะ
จะยึดกัน
ออกมาเพื่อ
ยึดกันไว้
ไว้ครับ
ที่จะมาทับ ๆ กัน แล้วก็ยึดกันไว้
ครับผม
อันนี้ก็คือครูก็ไม่เคยเห็นกระสอบมีปีกมาก่อนใช่ไหมคะ?
ตอนแรกมีโครงการผมเห็นเอกสารมาใช้กระสอบแบบมีปีกผมผมนึกภาพไม่ออกครับว่ามีปีก
ยังงงเลยนะคะว่ามันทำยังไง
ค่ะว่าเป็นแบบไหน
คืออะไร แต่พอได้มาร่วมกับทางทีมงาน กระสอบนี้จะออกแบบมาเพื่อให้บรรจุดินได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ได้ง่ายแต่ว่ายากต่อการออกมา แล้วก็จะมีพื้นที่ปีกสำหรับไว้ทับซ้อนกันนะครับ
ค่ะ
คือไม่ให้มันคือต่างจากกระสอบธรรมดา เพราะว่าถ้ากระสอบธรรมดาเรียงกันปุ๊บมันจะไม่มีแนวยึดนะครับ
ค่ะ ค่ะ พอเห็นปุ๊บดีใจเลยไหมครู
ครับผม
เห็นปุ๊บเชื่อเลยว่าเอาล่ะ แบบช่วยดูแลได้แน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ แล้ว แต่ก็ต้องมีวิทยากรเข้ามาถ่ายทอดองค์ความรู้ว่าใช้ยังไงทำยังไง
ครับครับของ ครับก็ของได้จากของปตทครับ
ก็ทางปตท.เรามีมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนนะคะและ
ค่ะ
พี ที จี ซี เราจับมือร่วมกันนะคะเอาองค์ความรู้ของการวางท่อก๊าซธรรมชาตินะคะมา adapt มาพัฒนาปรับปรุงนะคะเพื่อคุณสมบัติว่ามันควรวางแบบไหนรูปแบบกี่องศาลาดเอียงขนาดไหนนะคะเพื่อให้มันสามารถยึดเกาะติดได้แน่นนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ทำอยู่นานไหมคะ กว่าที่จะเสร็จสมบูรณ์ แล้วก็ทั่วบริเวณที่เป็นจุดเสี่ยงของโรงเรียนน่ะครู
ก็พอประมาณครับเป็นเดือนสองเดือนครับโดยการร่วมมือของชาวบ้านแล้วก็คุณครูแล้วก็นักเรียนเรียนรู้ด้วยเป็นด้วยกันไปด้วยกันนะครับ
เป็นเดือน เป็นเดือน
โดยมีหญ้าแฝกแล้วก็ใช้
อาหญ้าแฝก อย่างงี้
คือกระสอบเรียงเรียงเป็นชั้นก่อนนะครับ
อา
แล้วก็เอาไม้ไผ่มาสาน
ค่ะ
แล้วก็เอาดินมาเสริมเพื่อหญ้าแฝกแทรกเข้าไปในการชอนชัยยึดหน้าดินอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
คุณสมบัติของกระสอบแบบมีปีกนะคะที่เราคิดค้นก็คือมันเป็นลักษณะของการถักทอขวาไขว้กันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเอาหญ้าแฝกเนี่ยปักมันสามารถขึ้นทะลุตรงกระสอบแบบมีปีกได้นะคะขึ้นทะลุได้ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้หญ้ารากของหญ้าแฝกนะคะยิ่งเกาะติด
ค่ะ ขึ้นทะลุกระสอบขึ้นมาได้เลยอ๋อ ก็ยิ่งเกาะ ดินเข้าไปใหญ่เลย
ค่ะ
ครูขาในฐานะที่ ที่เป็นครู ตชด. อยู่ในท้องถิ่นห่างไกลแบบนี้เนี่ย ยังต้องการได้รับการสนับสนุนหรือว่ากำลังเสริม ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ทุนรอน หรือว่าอะไรต่างๆ ที่จะเข้ามาช่วยเติมเต็มการทำงานของบรรดาครู ตชด. อะไรอีกบ้างอะคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ ที่คุณครูตชยังขาดแคลนอยู่นะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
การด้านความรู้ด้านภาษาอังกฤษนะครับทักษะด้านภาษาอังกฤษ
เออ
เพราะผมก็เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเหมือนกัน
ค่ะ
ผมเป็นครูทายาทเหมือนกันนะครับ
เป็นครูทายาท
ครับผม
เป็นค่ะ
ก็ได้จบมาก็ก็ไม่ได้จบจากครูจริงๆนะครับ
มาสอนน้องๆ
แต่ว่ามีมีใจแต่ว่าความรู้ยังไม่เพียงพอนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อยากจะให้มีหน่วยงานองค์กรต่างๆ ช่วยกันพัฒนาศักยภาพคุณครูประมาณนี้ครับ
ค่ะ มาฝึกอบรมเรื่องภาษาอังกฤษ
ครับ
อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีด้วยใช่ไหมคะ
วิทยาศาสตร์ ครับ ครับ ครับผม
ยอดเยี่ยมเลยค่ะ แบบนี้เป็นต้นก็คือมีภาคเอกชนมาเห็นขาดแคลนอะไรก็มาเติมเติมกัน แต่ถึงวันนี้ก็ยังไม่เพียงพอนะครูนะ
ครับ ยังครับยังขาดแคลนอีกเยอะเลยครับเด็ก
ค่ะต้องขอบคุณคุณครูมากๆนะคะที่เป็นตัวแทนครูตชดในโรงเรียนนี้มาบอกเล่าทั้งเรื่องของการช่วยเหลือการดูแลเด็กๆ
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่ คนภายนอกเขาจะได้สัมผัส แล้วก็จะได้เข้ามาช่วยกันนะคะขอบพระคุณและเป็นกำลังใจให้คุณครูค่ะขอบพระคุณพี่เอ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ชาวนีค่ะค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของการพัฒนาการศึกษาและคุณภาพชีวิตของเด็กๆในท้องถิ่นห่างไกลบนพื้นที่สูง บนดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเป็นขวัญและกำลังใจ ทรงเป็นหลักชัยให้ชาวบ้านบนพื้นที่สูงแห่งนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาครูตำรวจตระเวนชายแดนได้ทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อเด็กๆอย่างสุดความสามารถค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่ง จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่ บนดอยแม่สลอง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะ สวัสดีค่ะ